เดือน6พฤษภา พี่น้องหกหมู่บ้าน
แจ้งจางปาง
บุญเดือน6เป็นงานประจำปี นะครับ บุญบั้งไฟ พี่น้อง ทำกับข้าว หมู่12ก็คือ
แจ้งโคโล
รับผิดชอบ
สวัสดีครับสวัสดีรอบเช้าครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใน
ต้องงานเจ้าอีแล้วเนี่ย
ด้วย
สวัสดีครับ
ปี71นู่นเพราะว่า69มันเป็นออนซอนติน
ว่าจบไหนนี่ก็
ต่อยเดือน
ดีใจดีใจนะครับ
มีนะ
บ้านใดครับ
เพราะว่า
นี่ติดกันเนี่ย
ร่วมไหน
กับบ้านผม
สวรรค์
เดี๋ยวปี71
ในเขตเทศบาลเฮานี่บ่
เออติดกัน
เพราะว่าจบไหนนี่
ได้ครับ
มัน
เดี๋ยว ผม
ชื่นใจนะครับชื่นใจ
เดี๋ยวพ่นของบ่อยกันช่วงมีนา มีนาเดี๋ยวมีนา
จบ ไห
วันที่20มีนาผมต้องการ
สวรรค์ พาโชค
เดือน70ไม่ใช่บ้าน
ทีมงาน
ครับ นั่งเส ไปนั่งได้เต็นท์บ่ครับเนี่ยอีพ่อนั่งเดี๋ยว เอานี่ก็ได้เอาพี่ก็ได้บ่ เดี๋ยวเรา บักละ พ่อใส่ไปเอาเก้าอี้มาให้พ่อเนี่ยนะลูกเอามาหมดเลย เก้าอี้
ครับ สำหรับหมู่11นะครับ
ถามว่าปี70เนี่ย
การ
ถ้ารถแห่
ครับ
ดูแล พี่น้อง
เอาเดี๋ยวคุยกันตอนนี้
ทั้ง หกหมู่บ้านหรือ
เบิ่งยังไง ติดตามเบิ่งทางนี้โน่นเนี่ย เออ บาเลยได้พี่
ไปลูกสาวนี่เราหุ่นบาง
กูได้จอย
วันที่หนึ่งผมเป็นเจ้าภาพเองไหมปะ อยู่ดีมียังอยู่เนี่ย
สมควรปากเลยพ่อเนาะเอาคือว่าโอเคแล้วครับวันนี้เราก็จะ คุยกัน โอ้ยมาจับ เอานับก่อนบัด
นับได้นับได้ มันจ้างง่ายกว่าจะเริ่มคนเนี่ยกันบ่จ้างไว้มันเห็นบ่ได้มันยากหลาย
ขออนุญาตอ่านสัญญาเนาะพ่อเนาะครับเพราะว่า ตอนนี้คือจ้างสดๆหลังเวทีเลยนะครับวันนี้วันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับข้าพเจ้านายสวัยนะครับสายแสงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่12บ้าน อุดมผลนะครับเป็นเทศบาล บ้านเข้านะครับตำบลบ้านเข้าอำเภอ บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ ต่อไปนี้เรียกว่าผู้ว่าจ้างครับ นะครับจ้างกันที่ดีนะครับ นางสาวพิรณีสุวรรณเนานะครับ แล้วก็ซึ่งต่อไปนี้ ได้ทำสัญญาดังต่อไปนี้ผู้ว่าจ้างต้องการจ้างหมอลำคณะ เพชรลำเพลินนะครับแล้วก็พร้อมด้วยรถแห่เพชรลำเพลินออสตา นะครับ ก็คือจ้างทั้งหมอลำจ้างทั้งรถแห่ นะครับสองอย่างครับเพื่อไปแสดง วันที่ก็คือเอามือเก่าเนาะ วันที่15เมษายนแต่ว่าที่ขาม2ปีบัดนี้ขาม2ปี จากปีนี้ก็คือปี5 68ก็จะปี 70 9แล้วก็
70
ปี 70จ้างขาม2ปีก็คือ 2570 นะครับ เราอยู่ที่วัดเจริญผลสถานที่เดิมนะครับ แล้วก็ราคาว่าจ้าง ทั้งหมอลำเพชรลำเพลินและรถแห่ เพชรลำเพลินออสตาก็ เป็นราคาจุดๆตามข้อตกลงกันบางมัดจำตามข้อตกลงกันครับคงเหลือยอดเหลือประมาณนี้เนาะ นะครับฉะนั้นแล้วก็ ในรายละเอียดต่างๆเวที ฉากแจ้งเสียงแล้วก็อาหารการกินก็ใส่ไปหน้าตัวเก่าเนาะพอเนาะ ไปตัวเก่านี้เอาได้เช่นกันนะครับกับเลทประมาณเก่าแหละครับ แล้วก็ให้อ้อเจ้าภาพการดูแลกับป้าการดู นี่รายละเอียดต่างๆพ่อกับเตรียมสถานที่ให้ผมกับเจ้าหน้าที่แค่นั้นครับ ความปลอดภัยจริงๆจังอะ แค่ว่าผมจะเพิ่มบุคลากร แล้วก็ระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เป็น ฉากแสงสีเสียงการแสดงมันก็จะเปลี่ยนแปลงมันจะอัพขึ้น นะครับ
บอกตลกต้องผมบอกไม่แน่ว่าบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยเนี่ย
พอติดตามตั้งแต่ย่างเล่นอยู่ตักแตกตักแตกอยู่ในเวทีไอ้สาวน้อยผู้ละเนาะ
เห็นคุณตาทุกคน เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่
ผู้การบ่ให้หลานขึ้นเวทีตะกี้
เออโอ้ใหญ่แล้วปีนี้
ฮะ
ย่านว่าเป็นลูก
น่ะ
อยู่มอใดแล้วครับเนี่ย
นางเอกเด้ อยู่ป.5จ้ะ
ฮะ
อยู่ป .5
ปหาไหม
เอ้า ว่าอยู่มหนึ่งแล้ว
เอามา
ไม่ได้ตัดน้ำมือ ผมยังงง
นี่
อยู่มหนึ่งแล้วพันอยู่ปห้าพัน
นี่ครับเลย
ตัวอยู่มเป็นสาวเก่งกว่านี้แต่น่ะแทนแม่ได้เลยเนี่ย
มาเป็นสาวคักยังวะ
อาจารย์ เขียนลูกไพ่ผม
แทนแม่ได้เลย
ถือว่า ตกลงกันเรียบร้อยแล้วพอเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเซ็นสัญญาสดๆหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าภาพในวันที่ นะครับ 15 เมษายน 2570 ครับ จ้างขาม 2 ปี ครับอยู่สถานที่ตรงนี้คือวัดเจริญผล นะครับ
อำเภอบ้านเข้า
ขึ้นอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ
บ้านควาวเลยเนี่ย
นะครับนี่จังหวัดชัยภูมิ
ขอรถแห่
ก็เจ้าภาพนะครับตกลงเซ็นสัญญาว่าจ้างหมอลำเพชรลำเพลินเต็มวง พร้อมกับรถแห่เพชรลำเพลินออสตาครับเจอกัน นะครับในวันที่ 15 เมษายน 2570 ครับ ขอบคุณ คุณพ่อถือว่าเป็นประธานใหญ่
สวย นั่นละสัมปทานไงเขาละ
ผู้ดูแล นะครับ ผู้ดูแลหมู่บ้าน แล้วก็ คุณพ่อนะครับทุกท่านนะครับ
อันนี้คุณพ่ออันนี้คุณพ่อประสิทธิ์อันนี้คุณพ่อประกอบนั่นคุณพ่อต้องสุข
คุณพ่อประสิทธิ์คุณพ่อต้องสุขคุณพ่อประกอบ
คุณพ่อต้องสุข ประกอบวีรกิจ
นะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆท่านผู้ใหญ่สวัย
เออ
นะครับ
อดีตตำแหน่งเบิด
อันนี้ก็จะเป็นรองประธานสภาละ
อดีต ถึงพยาบาล ถึงไอ้สทถึงไอ้รองสภาโอ้ย
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันได้บุญน้ำกันหลายๆมานี่เอาขออนุญาตสัญญา
หรือว่าจ้าง
คอยใช้
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
สดเลยหลังเวที
ครับ
แดงแล้วจ้างต่อเนาะพี่น้อง
เอาถ่ายรูปลงหน่อยนะครับ
ดีไปโฆษณารถ
เอาวันนี้ก็สิไปมาหาแวะคันมีหยังได้โทรหากันเด้อผู้ใหญ่เด้อตามเบอร์โทรนั่นล่ะนะครับ
จังไดไอ้แถวๆนี้โทรหาผมได้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับโชคดี วันสงกรานต์และปีใหม่ไทยครับครับผม <laughs>
บาทนี้ บาทเนี้ย บ่ได้ยินดิ บาทบาทบาท